สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับ <laughs> กลับมาพบกับผมหลังเลนส์อีกเช่นเคยครับ และนี่คือรายการ Most Exclusive ครับ รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัยและผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจครับผม แล้วในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่นี่ครับผม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลครับผม
จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยรู้สึกว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อเรื่องเคร่งเครียดนะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเมื่อเราเอาศิลปะเข้าไปเนี่ย
ครับ
คือเด็กเขาจะเรียนอย่างผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ
อืม
เวลาที่เราให้เขาศึกษาเรื่องดอกไม้
ครับ
คือแทนที่เขาจะแบบโอ๊ยเครียดอยู่กับว่ากลีบมันเป็นอย่างนี้เกสรมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเขาได้วาดรูปไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วมันช่วยให้เขาจำได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม อ่าฮะ
พวกนี้ก็จะทำให้เขารู้สึก ผ่อนคลายมากขึ้นและเห็นความสวยงามมากขึ้น
แล้วเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการวาดรูปเช่นเคยครับผมแต่เป็นการวาดรูปเชิงวิทยาศาสตร์ หรือว่าวาดรูปเพื่อสร้างผลงานทางวิทยาศาสตร์ครับผมคุณผู้ชม หลังจากคราวที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิวิมลแสวงผลนะครับถึงเรื่องราวของการวาดรูปทางวิทยาศาสตร์ไปแล้ว วันนี้ครับผมมีผู้เชี่ยวชาญและเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นศิลปินด้วยอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่จะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับคลาสในชั้นเรียนการวาดรูปทางวิทยาศาสตร์ครับเราไปดูกันครับว่าการสอนวาดรูปทางศิลปะและวาดรูปทางวิทยาศาสตร์ มันจะแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับผมไปถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ครับผมคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ ผันตัวจากนักวาดภาพมาเป็นนักวาดภาพทางวิทยาศาสตร์ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีครับ ดีครับ
ครับผมอาจารย์ครับ ก่อนอื่นเลยขอให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับผมสักนิดหนึ่ง
อ๋อผมชื่อธีรณัฐนะครับโบกรณีนะเป็นพนักงานที่อพวชนะครับทำงานด้านประชาสัมพันธ์และการตลาดนะครับ
ครับผม อืม อะฮะ
แต่ว่าอีกวิชาชีพหนึ่งที่ผมเรียนจบมาก็คือผมเป็นครูนะครับเมื่อก่อนก็เป็นครู
ครับ อ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่นี่ครับที่
ืม อะฮะ
ภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกรุงเทพเนี่ยครับแล้วก็
อืม ครับผม
ภาควิชากีฏวิทยาคณะเกษตร
อืม
มหาวิทยาลัยเกษตร กำแพงแสนนครปฐม
โอ้โฮหลายที่มากเลยครับอาจารย์
แล้วก็
โอ้โฮ
มี
มีอีกเหรอครับ
<laughs> มหาลัยราชภัฏ
โอ้โฮ
สงขลาอย่างเงี้ยครับ
แล้วอาจารย์แบ่งเวลาไงครับในการสอนเนี่ยครับ
ก็ส่วนใหญ่ผมจะสอนช่วงปิดเทอม
อะฮะ
หรือไม่ก็เป็นเสาร์อาทิตย์ในส่วนของตัวเองก็จบครูมานะครับก็
อืม
จบคณะศิลปกรรมเพาะช่างนะครับ
อืม
สมัยปี34
อะฮะ
<laughs> ก็แล้วก็เป็นครูสอบบรรจุครูได้ปี35 ก็เป็นครูอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม ทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนศิลปะครับ
ชอบแต่เด็กชอบขีดขีดเขียนเขียน
อะฮะ
ชอบ มีจินตนาการเป็นคน
อืม
เงียบๆวาดนู่นวาดนี่แล้วก็สมัยก่อนก็ไปประกวดบ้าง
อะฮะ อืม
แต่ประกวดได้ศิลปะไม่เข้ารอบหรอก
อะฮะ
แต่ไปได้เข้ารอบ คัดไทยสมัยก่อน
คัดไทย
คัดลายมือ
อืม แล้วทำไม ถึงไม่ไปสอนภาษาไทยหรืออะไรอย่างงั้นครับ <laughs>
<laughs> ก็อย่างเงี้ยครับคือคนเรียนศิลปะต้องลายมือต้องสวย
ครับ อาจารย์ตอนนี้นี่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
คิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องดีกว่า
อะฮะ
ก็คือเป็นการวาดภาพประกอบในการทำงานวาดภาพทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับจะต้องทำงานควบคู่กับนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญ
ครับ อืม ครับ
ด้านนั้นๆวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องหนึ่งต้องถูกต้องก่อนสอง
ครับ อืม
ต้อง มีมาตราส่วน
อะฮะ
ต้องมีสเกล
ครับ
นะครับผิดเพี้ยนไม่ได้ นะครับ
อืม
ซึ่งต่างกับ ศิลปะทั่วไป
อืม
คือมีจินตนาการมีสร้างสรรค์
อะฮะ อืม
นะครับไม่มีขอบเขต
อะฮะ
แต่วิทยาศาสตร์ต้องมีขอบเขตและถูกต้อง
อืม มีกฎเกณฑ์
กฎเกณฑ์ชัดเจน
อะฮะมีหลัก
ครับครับ
มีฐานต่างๆแล้วอย่างงี้แสดงว่าก่อนที่อาจารย์จะวาดเนี่ยอาจารย์เองก็ต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับ สิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆที่จะวาดด้วย
ใช่ครับถูกต้องเพราะว่า
อืม
การที่เราจะวาดสิ่งมีชีวิตหรือ สิ่งที่ไม่มีชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ specimen ตัวอย่างที่เราจะวาดเนี่ยจะต้องศึกษาละเอียดคุณหลังเรียนก็
ครับ ครับ
จบศิลปะมาใช่ไหมเราต้องสังเกตวิทยาศาสตร์ก็ต้องสังเกตก่อน
อาครับผม ครับ
นะครับสังเกตไม่พอเราก็ต้อง จับ แล้วก็ดูทุกมุมนะครับ
อืม
ก็บอกว่า มองให้ติดตา
อะฮะ
สมองสั่งมือทำงานแล้ววาดมาเหมือนเป๊ะ
อืม
เพราะอย่าลืมว่าการมองเนี่ยการสังเกตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้ามองแล้วมันจะซึมสมองก็จะ memory นะครับ
อะฮะ อืม อาถ่ายทอดออกมา
แล้วก็จะถ่ายทอดมือแล้วก็วาด
ครับผม
ต้องคนที่มีพรสวรรค์นิดนึงแต่จริงๆพรสวรรค์ก็มีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม ต้องฝึกครับ <laughs> ต้องฝึก <chuckles>
ใช่ <laughs> ต้องพรขยันใช่ไหมครับ
อะฮะ
ศิลปะนี่คือสวยงาม
อะฮะ
จินตนาการสร้างสรรค์
ครับ
ไม่มี limit ก็คือ open คือเปิดได้หมด
อืม
ส่วน วิทยาศาสตร์
อะฮะ
จะต้อง วาดความจริง
ครับ
ต้องเป็นความจริงความถูกต้อง
อืม